想确认您是否收到邮件คลิปนี้ Poppy Yang จะมาสอนประโยคที่ใช้บ่อยในการทำงานนะคะ ก็คือในบริษัทนั่นเอง บริษัทภาษาจีนเรียกว่า公司公司ก็คือบริษัท วันนี้นะคะจะเป็นตอนที่แบบเวลาเราส่งอีเมลไปแล้วนะคะ อยากจะถามว่าได้รับหรือเปล่า ภาษาจีนพูดแบบนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Poppy Yang เราสื่อไว้ด้วยค่ะได้มาเรียนรู้ภาษาจีนด้วยกันทุกวันเลยค่ะ เวลาที่ส่งอีเมลไปแล้ว อยากจะสอบถามว่าได้รับหรือเปล่า เราสามารถพูดแบบมืออาชีพแบบนี้ได้เลยนะคะ想确认您是否收到邮件มาแกะกันทีละคำเลยค่ะ想แปลว่าอยาก确认确认แปลว่ายืนยันหรือ confirm หนินก็คือคุณหรือท่านเป็นแบบสุภาพใช้คุยกับลูกค้าหรือว่าในที่ทำงาน想确认您是否是否ก็มีความหมายแปลว่า是不是ที่แปลว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือไม่是否อันนี้ก็จะเป็นแบบทางการนะคะ收到邮件收到แปลว่าได้รับ邮件邮件ก็คืออีเมล收到邮件收到邮件คือได้รับอีเมล แล้วเราเอาคำศัพท์เหล่านี้มารวมกันอ่ะพูดพร้อมกันเลยค่ะ想确认您是否收到邮件想确认您是否收到邮件学会了吗ถ้าเข้าใจแล้วมาลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะคำว่า收到邮件แปลว่าอะไรพิมพ์คำแปลไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ และสำหรับนักเรียนที่อยากจะเรียนรู้ภาษาจีนธุรกิจ หรือว่าภาษาจีนที่ใช้ในที่ทำงาน มาเรียนรู้ด้วยกันได้ในคอร์สภาษาจีนธุรกิจสำหรับคนทำงาน นักเรียนที่สนใจสามารถทักหา Poppy Yang เราซื้อได้ทางอินบ็อกซ์เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ